หลวงตาเฟื่อง เสียงระฆังตอนตีสี่เงียบหายไปนานแล้ว แต่เสียงเห่าหอนของสุนัข ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆ เพราะเมื่อตัวหนึ่งหยุด อีกตัวหนึ่งก็ตั้งต้นหอนใหม่ ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ อยู่อย่างนี้เป็นเวลาเกือบชั่วโมงแล้ว ครูใหญ่กำลังเดินจงกรมระยะที่หกอยู่ รู้สึกรำคาญขึ้นมาตะหงิดตะหงิด เพราะแม้จะกำหนดได้ยินหนอ ครั้งแล้วครั้งเล่า พวกมันก็ยังไม่ยอมหยุดเห่าหอน เหตุนี้กระมังที่เขาเปรียบเทียบคนที่พูดพร่ำ ไม่รู้จักกาลเทศะว่า พวกปากหมา แต่ก็แปลกตรงที่ว่าวันนี้เสียงของมันโหยหวนชวนให้ขนลุกขนพลองกว่าทุกวัน หรือจะเป็นเพราะว่าพวกมันรู้ว่าวันนี้เป็นวันพระ ถึงได้หอนนานกว่าปกติเขาคิด เดินจงกรมได้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆ ซึ่งกำหนดนั่ง ยังไม่ทันจะได้นั่ง ก็เห็นพระรูปหนึ่งเดินขึ้นศาลาตรงมา แสงจากดวงไฟ สี่สิบแรงเทียน แม้จะไม่สว่างไสวเท่าไฟนีออน แต่ก็ทำให้เห็นชัดว่า ภิกษุรูปนั้นอายุในราวเจ็ดสิบเศษ ร่างกายทรุดโทรมซูบผอม จีวรดูเก่าสกปรก แถมยังขาดกระรุ่งกระริ่งเหมือนเอาผ้าคีริ้วมาห่อหุ้มร่าง ภิกษุชราเดินตัวแข็งทื่อตรงมา ดวงตาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของครูใหญ่ ครั้นใกล้เข้ามาในระยะสักสามเมตร จึงได้รู้ว่าท่านมิได้เดิน หากลอยมาในลักษณะเท้าเรียๆกับพื้น สติบอกทันทีว่าสิ่งที่เห็นข้างหน้านั้นมาจากต่างภพภูมิ หันไปดูครูน้อยสองคน เห็นเพิ่งจะเริ่มเดินจงกรม เพราะมัวแต่อิดอิดออดออด กว่าจะตื่นกันได้ก็เกือบตีห้าเข้าไปแล้ว มิหนำซ้ำยังเสียเวลาไปกับการล้างหน้าแปรงฟันอีกหลายนาที มีคนตื่นอยู่สองคนเช่นนี้ ความกลัวก็ลดน้อยลง แต่เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ภาพลวงตา จึงกำหนดเห็นหนอสามครั้ง กำหนดแล้วภาพนั้นก็ยังไม่หายไป ครูวัยกลางคนจึงรวบรวมสติแล้วถามออกไปว่า ท่านเป็นใคร ขึ้นมาทำอะไรที่นี่ อาตมาเป็นพระอยู่วัดนี้ เขาเรียกอาตมาว่าหลวงตาเฟื่อง เสียงนั้นแหลมพิลึก ผิดแผกไปจากเสียงมนุษย์ธรรมดาสามัญ และทำไมหลวงตาไม่ไปลงโบสถ์กับเขาล่ะครับ อาตมาไม่ต้องลงโบสถ์ อย่าตกใจ อาตมาไม่ได้มาร้าย คือว่าอาตมาตายไปเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ไปไหน คนฟังรู้สึกขนลุกสู้ เมื่อภิกษุชราบอกว่าตายแล้ว แต่เมื่อท่านบอกว่าไม่ได้มาทำร้าย จึงกลั้นใจถามออกไปว่า แล้วท่านขึ้นมาบนกุฏินี้มีจุดประสงค์อะไรเหรอครับ มีสิ อาตมาจะมาขอส่วนบุญจากโยม อาตมาลำบากเหลือเกิน ต้องอดอดอยากอยากหนาวก็หนาว โยมช่วยบอกท่านพระครูด้วยว่า อาตมาขอผ้าไตรสักสำรับ แล้วเวลาโยมปฏิบัติกรรมฐาน ช่วยแผ่เมตตาอุทิศกุศลให้หลวงตาเฟื่อง วัดป่ามะม่วงด้วย อาตมาจะได้ไปเกิดสักที วนเวียนอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้ว เพราะยังใช้กรรมไม่หมด เมื่อตอนท่านบวชไม่ได้เจริญกรรมฐานหรอครับ จึงได้มีสภาพอย่างนี้ ใช่แล้ว อาตมาเป็นคนหัวดื้อ ท่านพระครูบอกอาตมาก็ไม่เชื่อ เพราะเป็นคนทิฏฐิสูง เห็นว่าท่านพระครูเด็กกว่า ไหนเลยจะมาสอนอาตมาได้ ก็เพราะไม่เชื่อท่านนี่แหละ ถึงได้มาเป็นเปรตที่โยมเห็นอยู่นี่แหละ เปรตเหรอครับ ทำไมรูปร่างไม่เหมือนกับที่ยายเล่าให้ฟังสมัยผมเด็กๆ คือยายบอกว่า เปรตนั้นหน้าตัวสูงเท่าต้นตาล ปากเท่ารูเข็ม มือเท่าใบลาน แสดงว่ายายหลอกผมใช่ไหมครับ ไม่ได้หลอกหรอกโยม เปรตมีหลายประเภท อย่างอาตมาเนี่ยประเภท ประทัดตุปะชีวิกเปรต คือเปรตที่มีการเลี้ยงชีวิตอยู่โดยอาศัยบุญที่ผู้อื่นอุทิศให้ อาตมาจึงต้องมาขอส่วนบุญจากโยม โปรดเมตตาด้วยเถิด เสียงนั้นทั้งขอร้องและวิงวอน ถ้าอย่างนั้นผมจะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ทุกครั้งที่ทำกรรมฐาน หลวงตาชื่อเฟื่องนะครับ ถูกต้อง อาตมาต้องขอขอบใจโยมเป็นอย่างมาก ขอให้โยมจงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่อไป ทางนี้เป็นทางประเสริฐที่สุดแล้ว อาตมายังนึกเสียดายเวลาที่ผ่านมา มัวแต่หลงประมาทมัวเมาในชีวิต จึงต้องมาตกกระกำลำบากอย่างนี้ กว่าจะรู้สึกตัวมันก็สายเกินไปเสียแล้ว จงอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างอาตมาเลย นี่ถ้าเป็นไปได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกครั้ง อาตมาจะเจริญสติปัฏฐานสี่ ไปจนตลอดชีวิตทีเดียว จะไม่ประมาทมัวเมาอีกแล้วเข็ดแล้ว อาตมาลาละนะโยม ร่างนั้นค่อยๆลอยห่างออกไป แล้วจึงหายวับไปกับความสลัวของรุ่งอรุณ บัดดลนั้น บรรดาสุนัขที่ส่งเสียงเห่าหอนมาตั้งแต่ตีสี่ ต่างพากันเงียบเสียงลงราวกับนัด ครูใหญ่ไม่สบายหรือเปล่าครับถึงได้ยืนพูดอยู่คนเดียวอย่างนั้น ครูบุญมีเดินเข้ามาถามด้วยความสงสัย ผมกำลังคุยกับหลวงตาเฟื่อง คุณไม่เห็นหรอกหรือ พระแก่ๆที่เดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เอง ผมไม่เห็นมีใครสักคน ไม่เชื่อถามครูอรุณดูก็ได้ จริงครับครูใหญ่ ยืนพูดงึมงำอยู่คนเดียวฟังไม่ได้สับไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้าง ไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย ครูน้อยอีกคนหนึ่งถามอย่างเป็นห่วง เปล่าเปล่า ผมไม่ได้เป็นอะไร ประเดี๋ยวผมจะไปพบหลวงพ่อสักหน่อย คุณสองคนไปเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ ครูบุญมีดูนาฬิกาข้อมือแล้วท้วงว่า เพิ่งจะตีห้าครึ่ง อีกตั้งครึ่งชั่วโมง จึงจะออกจากโบสถ์เราปฏิบัติไปพลางๆก่อนดีกว่า คุณสองคนไม่รำคาญเสียงหมาหอนหรือ มันเพิ่งหยุดไปเดี๋ยวนี้เอง อะไรของมันนักหนาหอนอยู่ได้เป็นชั่วโมง ครูใหญ่บ่น ใครว่ามันหอน ตอนพระตีระฆังเดี๋ยวเดียวเท่านั้น เอเช้านี้ครูใหญ่มีอะไรแปลกๆพิกล หรือว่ายังไม่อยากกลับบ้าน ครูบุญมีเย้า ครูใหญ่จึงตัดสินใจไม่เล่าเรื่องประหลาดให้คนทั้งสองฟัง เพราะสองคนนี้จะต้องคิดว่าเขาไม่สบาย สู้เก็บไว้ถามพระครูจะดีกว่า ว่าไง จะไปกุฏิท่านพระครูกับผมไหม ครูใหญ่ชวนอีก ไปก็ไป ไปนั่งสมาธิรอท่านก็ได้ ครูอรุณพูด แล้วคนทั้งสามจึงพากันไปนั่งรออยู่ที่กุฏิท่านพระครู อากาศภายนอกค่อนข้างหนาวเย็น เพราะย่างเข้าฤดูหนาว แต่จิตใจของครูใหญ่กลับร้อนรุ่มดังไฟสูมขอน ทั้งร้อนใจ และใจร้อน อยากพบท่านพระครูเป็นที่สุด เสร็จจากสังฆกรรมในโบสถ์แล้วท่านพระครูจึงเดินกลับกุฏิเพื่อเตรียมออกบิณฑบาตโปรดสัตว์เช่นเดียวกับภิกษุอื่นๆในวัด ครั้นถึงกุฏิก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็น ครูสามคนนั่งรออยู่ ท่านคิดว่าเขามาลา จึงชวนให้อยู่รับประทานอาหารเช้าก่อน พวกผมยังไม่กลับหรอกครับแต่ผมมีปัญหาบางอย่างจะมาเรียนถามหลวงพ่อครับ ต้องขอประทานโทษที่มารบกวนแต่เช้า ครูใหญ่ออกตัว มีอะไรหรือ ท่าทางดูร้อนใจพี่กล หลวงพ่อครับ ที่วัดนี้มีพระชื่อหลวงตาเฟื่องหรือเปล่าครับ ท่านพระครูนั่งนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง จึงตอบว่า มีแต่ตายไปนานแล้ว แกเป็นจ่าสิบตำรวจเกษียณอายุแล้วมาบวชที่นี่ ครูใหญ่รู้จักแกด้วยหรือ ไม่รู้จักหรอกครับ แต่ท่านมาหาผมเมื่อคืนนี้ มาแนะนำตัวว่าชื่อหลวงตาเฟื่อง แล้วครูใหญ่จึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ท่านพระครูฟังอย่างละเอียด ฟังแล้วท่านเจ้าของกุฏิก็พูดขึ้นว่า น่าอายเหลือเกิน ตัวเป็นพระแต่มาขอส่วนบุญจากญาติโยม ครูเห็นหรือยังว่า พระก็ไปทุคติ ไปอบายได้ ถ้าประมาท หลวงตาเฟื่องแกดื้อ อาตมาเตือนด้วยความหวังดีแกก็ไม่เชื่อ เกียจคร้านเอาแต่กินกับนอน นอกจากนี้ก็ยังขโมยของวัดไปฝากลูกหลานเป็นประจำ โน่นบ้านแกอยู่ใต้วัดโน่น อาตมาบอกว่ามันเป็นบาปนะหลวงตา แกก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เสร็จแล้วเป็นยังไง ไปเกิดเป็นเปรต เห็นไหม ครูใหญ่น่าจะถามแกดูว่าทำไมถึงได้ใช้ให้ครูมาขอพระไตร ทำไมไม่มาขอเอง ผมคิดว่าจะถามอยู่เหมือนกัน แต่ยังไงไม่ทราบลืมเสียได้สงสัยจะกลัวมากไปหน่อย แกคงรู้ว่าเมื่อคืนมีคนเขาเอาผ้าไตรมาถวายอาตมาหนึ่งสำรับ เลยใช้ให้ครูใหญ่มาขอ ฉลาดดีนี่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโยมกลับไปปฏิบัติต่อจนถึงเวลาอาหาร รับประทานอาหารกันแล้วค่อยมาหาอาตมา อาตมาจะออกไปบิณฑบาตอยู่เหมือนกัน เรื่องนั้นค่อยว่ากันใหม่ แล้วท่านพระครูก็ออกบิณฑบาตโดยมีนายสมชายหิ้วปิ่นโตเดินตามหลัง ครูสามคนกลับไปยังศาลา ไม่มีใครพูดถึงหลวงตาเฟื่องอีก ด้วยกลัวว่าแกจะมาปรากฏตัว ฟ้ายังไม่ทันสางเพราะดวงตะวันยังไม่ขึ้นพวกอมนุษย์ก็มีสิทธิ์ที่จะมาป้วนเปี้ยนให้เห็นได้ ท่านพระครูฉันเช้าเสร็จได้สักพัก ครูใหญ่หนึ่งคนนำครูน้อยสองคนเข้ามาหา แต่ละคนมีกระเป๋าเสื้อผ้ามาด้วยแสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะกลับ อยู่กันอีกสักคืนเถอะนา ท่านเจ้าอาวาสแกล้งเย้า ไม่ไหวครับ สามเสียงตอบขึ้นพร้อมกัน อ้าว เผื่อจะได้เลขเด็ด หลวงตาเฟื่องแกอาจจะให้หวยก็ได้ คราวนี้ครูบุญมี กับครูอรุณทำท่าสนใจ ครูบุญมีพูดว่า อยากได้นะอยากได้หรอกครับ แต่กลัวจะช็อกตายไปเสียก่อน หลวงพ่อครับ ตกลงว่าหลวงพ่อจะให้ผ้าไตรหลวงตาเฟื่องใช่ไหมครับ ครูใหญ่ทวงถาม เพราะไม่แน่ใจว่าภาระที่รับปากนั้นเสร็จสิ้นหรือยัง เออแน่ เกือบลืม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวอาตมาจะฝากผ้าให้ครูใหญ่นำไปถวายพระ ต้องถวายพระกรรมฐานนะ อย่าไปถวายพระซีซัว ท่านพูดภาษาจีนก็เป็นเหมือนกัน ทำไมต้องถวายเฉพาะพระกรรมฐานล่ะครับหลวงพ่อ ครูอรุณถาม ก็ท่านจะได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้หลวงตาเฟื่องได้ ถ้าพระที่ไม่ได้ปฏิบัติ จะอุทิศไปก็ไม่ถึง พระบางรูปท่องบทกรวดน้ำไม่เป็นด้วยซ้ำ อย่างหลวงตาเฟื่องเนี่ย ท่องได้เสียที่ไหน ขนาดบวชมาตั้งสิบพรรษา เวลาเขานิมนต์ไปสวดก็ทำปากขมุบขมิบ ไปอย่างนั้นเอง แต่อย่าพูดไปนะ พระแบบหลวงตาเฟื่องเดี๋ยวนี้มีเยอะ ท่านพูดยิ้มยิ้ม จากนั้นจึงหยิบผ้าไตรส่งให้ครูใหญ่ ถือไปอย่างนี้แหละ ไม่ต้องห่งต้องห่อหรอก เดี๋ยวก็ได้ถวายแล้ว ท่านพูดเช่นนี้ด้วยรู้ว่าคนทั้งสามจะไปพบพระธุดงค์กลางทาง เพราะเห็นหนอบอกอย่างนั้น เอาเถอะ แล้วอาตมาจะช่วยแผ่เมตตาให้อีกแรงหนึ่ง จะได้ไปเกิดเร็วๆ นี่ถ้าครูใหญ่ไม่บอก อาตมาก็ไม่รู้ว่าแกไปเกิดเป็นเปรตลืมไปเลย หลวงพ่อได้เห็นหนอ แต่ทำไมไม่รู้ล่ะครับ ครูอรุณสงสัย อ๋อ นี่แสดงว่าครูยังเข้าใจเห็นหนอไม่ถ่องแท้ ดีแล้วที่พูดขึ้นมา อาตมาจะได้ถือโอกาสอธิบายเสียเลย จริงอยู่แม้อาตมาจะได้เห็นหนอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ตลอดเวลาเมื่อไรกัน แม้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยุ่งเลยนะสิวันๆ ไม่เป็นธรรมอะไรแล้วเพราะเที่ยวไปเห็นคนโน้นคนนี้วุ่นวายไปหมด โปรดจำไว้ว่า เราจะใช้เห็นหนอก็ต่อเมื่อตั้งสติกำหนดจิตเท่านั้น อย่างที่อาตมากำลังคุยกับโยมอยู่เนี่ย อาตมาก็เห็นโยมเป็นโยมเหมือนเหมือนกับที่คนอื่นเขาเห็นเห็นกัน แต่ถ้าอาตมาอยากรู้ว่าโยมกำลังคิดอะไรอยู่ อาตมาก็จะตั้งสติกำหนดจิต แล้วเห็นหนอจึงจะเกิด นี่มันเป็นอย่างนี้ พอจะเข้าใจหรือยังล่ะ ครับเข้าใจแล้วครับ หลวงพ่อครับ แล้วคนที่เจริญสติปัฏฐานสี่ได้โอกาสเห็นหนอทุกคนไหมครับ ครูบุญมีสงสัย ไม่ทุกคน ก็คนที่จบปริญญาตรีได้เกียรตินิยมทุกคนหรือเปล่าล่ะ ได้เป็นบางคนครับ ครูอรุณตอบ เหมือนกันนั่นแหละ คนที่เจริญสติปัฏฐานสี่บางคนก็ไม่ได้ เห็นหนอ เพราะมันไม่ใช่จุดหมายของการปฏิบัติ เป็นเพียงผลพลอยได้เท่านั้น อาตมาจะยกตัวอย่างสมัยพุทธกาลเรื่องพระอุบลวรรณาเถรี คนนี้เป็นพระอรหันต์มีฤทธิ์มาก ในบรรดาพระเถระผู้มีฤทธิ์ ต้องยกให้พระโมคคัลลานะ แต่ถ้าพระเถรีต้องยกให้พระอุบลวรรณา แต่ถึงแม้จะมีฤทธิ์ ก็ยังถูก นันทมนพข่มขืนกระทำชำเรา ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องกรรมเก่าครั้งอดีตที่ท่านประพฤติผิดศีลข้อสาม คนก็พากันสงสัยว่า ทำไมทั้งๆ ทที่มีฤทธิ์อยู่ยังถูกข่มขืนได้ นี่ก็เหมือนกัน คือเมื่อท่านยังไม่ได้ตั้งสติกำหนดจิตฤทธิ์ก็ยังไม่เกิด ในคัมภีร์กล่าวว่าตอนจะถูกข่มขืนนั้นท่านไปข้างนอกมา ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนกำลังจะนอนพัก นันทมานพก็ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง ก็ถือโอกาสข่มขืนตอนนี้ เมื่อนันทมานพข่มขืนเสร็จก็ถูกธรณีสูบเพราะทำร้ายพระอรหันต์ ถือว่ามีโทษหนักบาปมาก เห็นไหม ถ้าไม่ตั้งสติกำหนดจิต ฤทธิ์ก็ไม่เกิดเหมือนอย่างที่อาตมาลืมหลวงตาเฟื่อง แล้วแกก็ไม่มาปรากฏให้เห็นก็เลยไม่รู้กัน อ๋อยังเป็นเปรตอยู่หรือนี่ ครับท่านบอกว่าเป็นปรทัตตุปชีวิกเปรต พวกเปรตนี่มีหลายประเภทเหรอครับหลวงพ่อ เท่าที่อาตมาทราบมีสี่ประเภท ได้แก่ ปรทัตตุปชีวิกเปรตก็คือพวกที่มีชีวิตอยู่ด้วยการขอส่วนบุญจากผู้อื่น ขุปปิปาสิกเปรตคือพวกที่ถูกเบียดเบียนด้วยการหิวข้าวหิวน้ำ นิชฌามตันหิกเปรต คือพวกที่ถูกไฟเผาเร่าร้อนอยู่เสมอ และกาละกันจิกเปรต เป็นชื่อของอสุราที่เป็นเปรต ครูอยากจะเป็นเปรตประเภทไหนล่ะท่านถามครูอรุณ ไม่อยากเป็นสักประเภทเดียวครับ ทำกรรมอะไรจึงได้ไปเกิดเป็นเปรตล่ะครับหลวงพ่อ ครูบุญมีถาม ก็ความโลภนะสิเขาเรียกว่าจิตมีโลภะ อย่างหลวงตาเฟื่องเนี่ย ที่ขโมยของวัดไปให้ลูกหลานกิน เพราะว่าจิตยังมีโลภะ ยังห่วงลูกหลาน คนที่ตายขณะจิตมีโลภะเช่นยังห่วงโน่นห่วงนี่ ไม่ว่าจะห่วงสมบัติหรือห่วงลูกหลานก็ถือว่ายังมีโลภะ ถ้าไม่ไปเกิดเป็นเปรตก็ไปเกิดเป็นอสุรกาย ฉะนั้นโยมจงจำเอาไว้ เวลาตายต้องทำจิตให้ผ่องใส จะได้ไปสุคติภูมิ ถ้าตายขณะที่จิตมีกิเลส เช่นถ้ามีโทสะก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ถ้ามีโลภะก็ไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย ถ้ามีโมหะก็ไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ดังนั้นถ้ารู้ว่ากำลังจะตายก็อย่าไปห่วงอย่าไปโลภโกรธหลง จะได้ไม่ต้องไปอบายภูมิ อาตมาจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังเรื่องหนึ่งอยากฟังไหมล่ะ อยากครับ คนทั้งสามตอบ เอาละ อยากฟังก็จะเล่าให้ฟัง มีเจ้าคณะอำเภอรูปหนึ่ง อย่าให้อาตมาเอ่ยชื่อเขาเลยนะเพราะไหนๆท่านก็มรณภาพไปแล้ว เจ้าคณะอำเภอรูปนี้ท่านสะสมผ้าไตรไว้เป็นร้อยๆสำรับ ใส่ตู้เรียงรายเต็มกุฏิไปหมด และท่านก็หวงมาก ไม่ยอมแจกใครเพราะตั้งใจว่าอายุครบแปดสิบปีจะทำบุญใหญ่ แล้วค่อยแจกตอนนั้น แต่ปรากฏว่าพออายุเจ็ดสิบห้าปีท่านก็มรณภาพและไปเกิดเป็นเปรต เห็นไหม ประมาทนิดเดียวไปเกิดเป็นเปรตเลย จะว่าท่านโลภก็ไม่เชิงเพราะท่านตั้งใจไว้ว่าอายุแปดสิบถึงจะแจก ทีนี้ท่านเลยตายขณะที่จิตมีโลภะ คือห่วงผ้าไตร หลวงพ่อทราบได้อย่างไรครับว่าท่านไปเกิดเป็นเปรต ครูใหญ่ถาม ท่านมาบอกอาตมา มาแบบเดียวกับหลวงตาเฟื่องมาหาครูใหญ่ นั่นแหละ แต่แย่กว่าหลวงตาเฟื่องตรงที่ไม่มีอะไรนุ่งห่ม มาแบบชีเปลือยว่างั้นเถอะ มาก็ บอกอาตมาว่าท่านพระครูผมหนาวเหลือเกิน วันเผาศพช่วยเอาผ้าไตรแจกให้หมด และอุทิศส่วนกุศลไปให้ผมด้วย อาตมาจะจัดการให้ ตกกลางคืนแกก็มาขอบใจนุ่งห่มเรียบร้อยบอกว่าสบายแล้ว นี่ เห็นหรือยัง ประมาทไม่ได้เลย เผลอไปนิดเดียวไปทุกขติเสียได้ ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงได้ทรงเตือนนัก ว่าไม่ให้ประมาท ทีนี้เห็นความสำคัญของสติหรือยังว่าการมีสติรู้ทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานั้นมีประโยชน์มาก เห็นด้วยไหมล่ะท่านถาม เห็นด้วยครับ ครูสามคนตอบแล้วครูใหญ่จึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ พวกผมเห็นจะต้องกราบลาและต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาพวกผมให้ได้รับความสะดวกสบายทุกอย่าง ได้อาหารบำรุงร่างกาย และยังได้ธรรมะบำรุงจิตใจอีกด้วย ในฐานะที่พวกผมเป็นครูบาอาจารย์ ก็จะนำความรู้นี้ไปอบรมสั่งสอนแก่เยาวชนให้เป็นพลเมืองดีของชาติสืบไปในอนาคต สุดท้ายพวกผมไม่มีอะไรจะตอบแทนพระคุณหลวงพ่อ นอกจากจะขออนุญาตถวายเงินจำนวนหนึ่งเพื่อสมทบทุนเป็นค่าอาหารเลี้ยงพระเณร และญาติโยมที่มาเข้ากรรมฐาน ได้ทราบมาว่าหลวงพ่อต้องรับภาระหนักในเรื่องนี้ พวกผมพอจะช่วยแบ่งเบาได้บ้างตามกำลังศรัทธา และกำลังทรัพย์ ครูใหญ่พูดค่อนข้างยาวและจึงถวายเงินจำนวนหนึ่งซึ่งใส่ซอง ปิดผนึกอย่างเรียบร้อย ขออนุโมทนาขอให้ครูใหญ่และคณะจงเดินทางกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ และขอให้หมั่นเจริญกรรมฐานกันทุกวัน ในสามคนนี้จะมีคนหนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ อย่างไรก็ตามถ้าเป็นไปได้ อาตมาขอบิณฑบาต ขอให้เลิกเสีย เพราะมันเป็นการพนัน แต่ที่ซื้อไว้แล้วก็ไม่เป็นไร เอาเถอะ ที่จะถูกนะซื้อไว้แล้วไม่ต้องซื้อใหม่ บังเอิญคนทั้งสามต่างซื้อลอตเตอรี่คนละฉบับ จึงพากันคิดว่าคนโชคดีที่ท่านพระครูพูดถึงนั้น คือตัวเขา คนเป็นครูใหญ่นั้นตั้งปณิธานไว้แล้วว่า จะเลิกเด็ดขาด ไม่ว่างวดนี้จะถูกหรือไม่ก็ตาม การได้มีโอกาสมาลิ้มรสพระธรรมในครั้งนี้ มีค่ากว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นไหนๆ เวลาตีสี่ของวันถัดมา ท่านพระครูตื่นขึ้นมาปฏิบัติกรรมฐาน เป็นเวลาสองชั่วโมงเช่นเคย และไม่ลืมที่จะแผ่เมตตาไปให้หลวงตาเฟื่อง ดังที่ได้ลั่นวาจาไว้กับครูใหญ่ เมื่อคืนก่อนจำวัด ท่านได้อุทิศส่วนกุศลไปให้ภิกษุนั้นครั้งหนึ่งแล้ว คงจะพอช่วยได้บ้าง แผ่เมตตาเสร็จท่านจึงกำหนดออกจากกรรมฐาน พอลืมตาขึ้น จึงเห็นหลวงตาเฟื่องนั่งพับเพียบประนมมือแต้อยู่เบื้องหน้า ผมมาขอบคุณท่านพระครูที่ได้ช่วยสงเคราะห์ ผมสบายแล้ว ภิกษุชราบอกกล่าว ท่านมาก็ดีแล้วผมอยากจะต่อว่าสักหน่อย ท่านพระครูพูดขึ้น ต่อว่ามากๆก็ได้ คราวนี้ผมยอมจำนนทุกอย่างเข็ดแล้ว ถ้าผมเชื่อท่านพระครูเสียแต่แรก ก็คงไม่ลำบากถึงปานนี้ ฝ่ายนั้นรำพึงรำพัน เรื่องที่ผมอยากจะต่อว่าก็คือ ทำไมท่านไม่มาบอกผมตั้งแต่ทีแรกเพราะอย่างน้อยผมก็ช่วยท่านให้ไม่ต้องอดอดอยากอยาก และทำไมไม่บอกผมตรงๆต้องไปผ่านทางครูใหญ่ ท่านไม่อายเขาหรือ ที่เป็นพระแต่ไปขอส่วนบุญจากคฤหัสถ์ มาขอจากพระด้วยกันอย่างดี ท่านเห็นผมเป็นอะไร ถึงได้ข้ามหน้าข้ามตาไป เจ้าของกุฏิต่อว่าต่อขานเป็นการใหญ่ ผมกลัวว่าท่านพระครูจะไม่ให้อภัย ก็เลยไม่กล้า อีกอย่างผมก็อยากจะรับกรรมที่ก่อขึ้นนั้นด้วยตนเอง ก็ท่านพระครูเคยสอนไว้ไม่ใช่หรือว่า ทำกรรมแทนกันไม่ได้ ใครสร้างเหตุคนนั้นก็ต้องรับผล ถูกแล้วแต่ผมหมายความว่าอย่างน้อยก็ยังช่วยให้ทุเลาเบาบางลงได้บ้าง แต่ตอนนี้ท่านก็ได้ช่วยผมแล้ว ผมเป็นหนี้บุญคุณท่านพระครูมากเหลือเกิน นี่ถ้าได้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก ผมจะตั้งหน้าตั้งตาเจริญสติปัฏฐานสี่ไปจนตลอดชีวิต ผมรู้แล้วว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันทุกข์อย่างไร ผมจะต้องลา ขอบพระคุณสำหรับผ้าไตรใหม่เอี่ยม ที่ผมนุ่งห่มอยู่เดี๋ยวนี้ พูดจบภิกษุชราก้มลงกราบสามครั้ง แล้วร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไป ในความสลัวของยามอรุณ